สวัสดีครับ <clears throat> สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับใน ช่องฟ้าลั่นชาแนลนะครับ ในช่วงเล่าเรื่องดวงตอนเช้านะครับ วันนี้มาในเวอร์ชั่นของ ไพ่ทาโร่นะครับ หรือไพ่ยิปซีนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกที่ต้องบอกว่า ผมเอามาใช้แบบ 100% นะ คำว่า 100% ก็คือ ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ เอามาใช้ออกสื่อสักเท่าไหร่นะครับ หลายท่านจะเข้าใจว่าผม เข้าใจในสายไพ่แหละ ถ้าเป็น FC ผมกันมาอย่างยาวนานก็จะรู้นะครับ แต่ผมลืมบอกไปว่าอีก skill หนึ่งที่ผมถนัดแล้วสามารถที่จะออกได้เลยก็คือ ไพ่ยิปซีนะครับ วันนี้ชาววันจันทร์นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกเสมอว่าคนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีความคิด เป็นคนที่มีจินตนาการนะครับ การตัดสินใจอะไรของคนวันจันทร์ก็แล้วแต่ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยการคิดอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ในขณะเดียวกันคนวันจันทร์ก็รั่วนะ บางทีมีรั่วเบาๆเหมือนกัน คิดไปก่อนล่วงหน้าในเหตุการณ์ที่มันยังมาไม่ถึง เรื่องตัวเองไม่เท่าไหร่เรื่องเพื่อนเยอะ อันนี้ต้องบอกนิดนึง เป็นอะไรที่บุคคลรอบข้างสามารถพึ่งพาและไว้ใจได้สำหรับคนวันจันทร์ แต่ในอาทิตย์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคนวันจันทร์คุณตั้งใจดูไปพร้อมกับผม การงานผมเริ่มจากการงานก่อนที่พอจะเสียงออกมาได้คือใบนี้ เขาบอกว่าใบนี้คืออะไรนะฮะใบนี้คือ8ไม้ แล้ว8ไม้คืออะไร8ไม้คือในช่วงที่เปิดปลดล็อกโควิด จะมีการขยายตัวในเรื่องของการงานนะครับ จะมีช่องทางต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงาน เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ การทำธุรกิจอาจจะบางคนอาจจะมีในมือมากกว่า1อย่าง ซึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำธุรกิจต่างๆนั้นก็มีความเสี่ยง แต่สำหรับชาววันจันทร์วันนี้เมื่อได้8ไม้คุณจะมีวิสัยทัศน์มีการมุมมองมีการขยาย หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเลย ในอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะสำหรับคนวันจันทร์ในเรื่องของการงานการเรียนต่อนะครับ การประสานงานต่างๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสดใสในเรื่องของการงานต่างๆ รวมไปถึงความรักเบาๆด้วยจ้า ก็มาด้วยให้แบบไม้เท้าอันนี้ต้องให้เขาจริงๆสำหรับคนวันจันทร์อาทิตย์นี้นะครับ ย้ำคืออาทิตย์นี้นะ ก็ต้องว่ากันไป มันเป็นลักษณะการดูแบบภาพรวม ใบต่อมาผมสนใจน่าสนใจครับ ใบต่อมาที่พอเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขามาคนวันจันทร์อาทิตย์นี้มา เพราะว่าเขาได้8อย่างเดียวเหมือนกัน8เหรียญเข้าไปอีก นี่ครับ นี่คือ8เหรียญสำหรับคนวันจันทร์ หมายความว่ายังไง เห็นที่ภาพนั่งกำลังแกะเหรียญอยู่หรือแกะอะไรสักอย่างเหรียญจ้าเหรียญนะจ๊ะ ก็แสดงว่าเป็นคนที่ทำกินนะครับ เป็นคนที่รู้จักต่อยอดในเรื่องของการเงิน การเงินอาจจะกำลังหมุนเงินคล่องกำลังมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่จะส่งผลดีในเรื่องของธุรกิจมันต่อจาก8ไม้เท้าเมื่อกี้เลย เห็นไหม ดวงคนถ้ามันจะต่อกัน มันจะมาในลักษณะนี้ เมื่อมีไพ่ไม้เท้ามา8ไม้ นะครับแล้วก็ตามมาด้วย8เหรียญนะครับแล้วคุณเป็นอะไรที่มุ่งมั่นน่ะคุณทำคุณมุ่งมั่นคุณจะเอาจริงให้ได้คุณจะลุยต่อให้ได้ เฮ้ยมันน่าสนใจคุณพอผมเห็นอีกไพ่อีกใบหนึ่งมันขึ้นมาปุ๊บผมรู้สึกเลยนะ ว่าคนวันจันทร์อาทิตย์นี้เขาน่าจะมีของมาจริงๆเขาน่าจะจัดเต็มกันได้เลยสำหรับไพ่ใบหนึ่งความน่าสนใจก็คือพอผมเห็นปุ๊บเฮ้ยใช่ป่ะ คุณหนึ่งดาบครับ หนึ่งดาบก็ต้องมาอีกเหมือนกันเห็นไหม ในหน้าไพ่เนี่ยนะประมาณนี้โอเค ไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ที่สามารถฟันฝ่า อุปสรรคสามารถเอาชนะนะครับประสบความสำเร็จได้แม้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยอ้าวต้องเหนื่อยสิจ๊ะไม่มีอะไรได้มาง่ายอยู่แล้วสำหรับชาววันจันทร์คุณสู้คุณลุยคุณไม่ถอยคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้สำหรับชาววันจันทร์ผมถือว่าเริ่มต้นอาทิตย์นี้ด้วยความ โหหน้าไพ่ดี จัดว่าดีเลย แล้วที่สำคัญสิ่งที่คิดดีกำลังจะตอบสนองชาววันจันทร์ด้วย นี่ มันน่าสนใจตรงนี้ ตอบสนองขนาดไหนไพ่ทั้ง3ใบเป็นการตอบโจทย์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาววันจันทร์คือถ้าจะห่วงชาววันจันทร์สักเรื่องหนึ่งคงเป็นเรื่องสุขภาพ ก็ต้องระมัดระวังนะครับอาการไมเกรนคิดเยอะไปนอนน้อยกินไม่เป็นเวลาเครียดลงกระเพาะก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาแต่อันนี้สายความช่วยเหลือใจอ่อนขี้สงสารอันนี้แก้ไม่ได้แต่พอที่จะปรับได้ ก็ว่ากันไปนะครับส่วนสิ่งที่ยังไม่ต้องสำหรับวันจันทร์ที่ยังไม่ต้องคิดคือคนวันจันทร์มีความเซนส์เป็นพิเศษ จะเกิดอะไรขึ้นจากใบนี้ แหมพอเห็นใบนี้แล้วขอโทษนะฮะชื่นใจ เทพแห่งเวทมนต์เขาก็มานั่น หมายความว่าอะไรอันเนี้ยจะมีความพิเศษ จะมีการถูกจริตในเรื่องของจิตวิญญาณจะมีการถูกจริตในเรื่องของการสื่อสารจะมีการถูกจริตในเรื่องของความพิเศษในเรื่องของเซนส์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเซนส์ที่ดีก็จะตอบโจทย์ในทุกลักษณะของชาววันจันทร์จากนี้ หมายความว่าอะไรการงานดีการเงินดีความรักโอเคแต่สุขภาพต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคุณอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะฮะชาววันจันทร์คุณฟังให้ดีนะคุณน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเกิดขึ้นนะครับภายในอาทิตย์นี้หรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะไม่ใช่เรื่องการเงินโดยตรงโชคลาภที่ผมพูดเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานการตัดสินใจที่กำลังจะมาถึงก็ได้นั่นคือโชคลาภที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเนื้อนาบุญของตัวคุณเองนะครับเจริญด้วยศีลของตัวคุณเองเจริญด้วยสติของคุณเองฉะนั้นไม่มีคำว่าฟุกในพจนานุกรมของคนวันจันทร์มีแต่ต้องสู้มาด้วยสองมือจ้า ฉะนั้นปิดท้ายนะครับปิดท้ายดวงคนวันจันทร์ปิดท้ายเลย นะครับปิดท้ายดวงคนวันจันทร์พิเศษ ที่เลือกมาได้นี่คือพิเศษมาก จัดกันเต็มแก้วกันไป อัดกันให้เต็มถ้วยกันไปเลยเลือกใบนี้มา10ถ้วยฮะ จัดกันแบบคับถ้วยไปเลย10ถ้วยสำหรับชาววันจันทร์นะฮะที่กำลังจะถึงในอาทิตย์นี้หมายความว่ามันเป็นการตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับทั้งหมดในเรื่องของการที่เนื้อดวงของคุณวันนี้คุณอุดมสมบูรณ์คุณเตรียมการนะครับคุณเตรียมการกับเรื่องของครอบครัวคุณมีการเตรียมการที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันบางท่านอาจจะถึงขั้นจัดงานเลี้ยงฉลองกับเรื่องราวดีๆที่กำลังจะมาถึงอย่างแน่นอนเป็นไพ่แห่งความรักเป็นไพ่แห่งการถามถึงธุรกิจต่างๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของงานมันเกี่ยวกับความรักในครอบครัวการได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันการได้ขยายตัวทางธุรกิจจนสำเร็จคือเรียกว่า10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งการตอบโจทย์ ดีใจนะครับดีใจสำหรับชาววันจันทร์ด้วยว่า คุณเริ่มต้นวันอาทิตย์ใหม่ด้วยเรื่องราวดีๆที่กำลังจะมาถึงนะครับเป็นกำลังใจฮะเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้ตลอดอาทิตย์นี้ก็คงจะใช้เกี่ยวกับไพ่ ทาโร่ไพ่ยิปซีไปนะครับก็ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ก็จะสลับอยู่2เวอร์ชั่นเพื่อเป็นการที่จะทำให้มีเขาเรียกว่า FC เรียกร้องกันมาแล้วอีกอย่างก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ผมลงในระบบ YouTube แล้วนะครับอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าก็พยายามลงหลายๆคลิปนะครับผมฝากติดตามขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจทุกคำติทุกคำชมทุกคอมเมนต์นะครับผมมีโอกาสได้อ่านแล้วก็ ต้องบอกว่าโปรดิวเซอร์ผมหรือว่าพี่สาวสุดที่รักของผมมันก็คอยช่วยดูแล support ในทุกๆเรื่องจนทฝนนะฮะก็เหมือนเดิมผมก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันฝากไว้ตรงนี้นะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับแต่สำหรับช่วงเช้าเล่าเรื่องดวงสำหรับคนวันจันทร์วันนี้นะครับผมขอให้เสมอด้วยศีลขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ติดตามตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณแห่งความคิดดีขอให้เจริญด้วยบุญแห่งความกตัญญูในวันนี้ส่งเสริมให้ FC ของผมทุกท่านหรือใครที่เข้ามาชมคลิปผมพบแต่ความสำเร็จพบแต่ความสุขสมหวังเงินทองไหลมาเทมาได้ดูแลบุพการีหรือคุณพ่อคุณแม่อย่างดีที่สุดอย่าเดี่ยวที่จะทำครับความดีทำเลยอย่าเดี่ยวที่จะทำที่จะป้อนข้าวพ่ออย่าเดี่ยวที่จะทำที่จะดูแลแม่ทำมันวันนี้มันได้วันนี้ไม่ได้ไปได้พรุ่งนี้ฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ